สวัสดีครับวันนี้ช่างจะพามาดูนะครับนี่ อันนี้มันเป็น Mio 125 คาบูนะครับนี่125 คาบู อันนี้เราทำการสตาร์ทติดแล้ว อันนี้นะครับที่เสียก็คือน้ำมันเครื่องแห้ง รถน้ำมันเครื่องแห้ง นี่ครับตัวนี้ถ้าน้ำมันเครื่องแห้งแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเสื้อนะครับนี่ เสื้อ Mio คาบู125รุ่นนี้
ไม่ใช่กางเกงครับ
เห็นไหมครับนี่ เสื้อรุ่นนี้มันคว้านไม่ได้นะครับรุ่นนี้ ถ้าช่างที่ไหนเอาไปคว้านนะมันไม่ได้นะมันจะพังนะ ตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะครับเนี่ยไม่ใช่เหล็กไม่ใช่เหล็กหล่อ ไม่ใช่เหล็กหล่อมันเป็นอลูมิเนียมนะนี่ครับที่มันเสียเนี่ยน้ำมันเครื่องแห้ง อันนี้เป็นรอย ข้างบน ID ก็เป็นรอย ไอเสียก็เป็นรอยไม่มีแรงสตาร์ท ช่างจะแนะนำนิดนึงนะครับรถรุ่นนี้นี่ลูกสูบ ที่มันเป็นรอย นะครับลูกสูบเป็นรอยนะ ช่างจะไปเจียตัวเองไม่ได้นะข้างในนั้นเจียไม่ได้นะมันไหม้ของมันเองน้ำมันเครื่องแห้งอันนี้อาการน้ำมันเครื่องแห้ง น้ำมันเครื่องแห้ง พอรถนี้มันมีหม้อน้ำนะนี่ รถนี้มันมีหม้อน้ำนี่ครับเราต้องไล่น้ำดูโอเคน้ำไม่วนนะน้ำไม่วนถ้าน้ำวน อาการน้ำวนตัวนี้ อาการน้ำวนก็คือฝาสูบมันจะ โก่งถ้าฝาสูบโก่งน้ำมันจะวนอันนี้น้ำมันนิ่งไงน้ำมันนิ่งโอเคครับ นี่ฮะ ที่ช่างเปลี่ยนก็คือ นี่ครับจุดสำคัญเลย ซีลปั๊มน้ำ ซีลปั๊มน้ำนะมันเละต้องเปลี่ยน ถ้าน้ำมันเครื่องเป็นสีขาวขุ่นเหมือนนม แสดงว่าน้ำมันเครื่องของท่านผสมกับน้ำแล้ว หม้อน้ำมันรั่วก็เลยต้องเปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีล ปั๊มน้ำเสร็จ เราก็ต้องเปลี่ยนซีล คอเหวี่ยงจานไฟฝั่งขวาด้วย นี่ครับเปลี่ยนเลยเพราะมันจะแข็งนะเนี่ยกดกดกดไปมันจะแข็ง เราเปลี่ยนให้จบไปทีเดียวเลย และอาการรถคันนี้อีกอย่างหนึ่ง ที่น้ำมันเครื่องแห้งกับ หม้อน้ำมันไม่แจ้งเตือนก็คือนี่ตัวนี้ นี่ อันนี้คือตัววัดอุณหภูมิ ตัววัดอุณหภูมิ ตัววัดอุณหภูมิน้ำมัน ทำไมช่างว่าถึงเปลี่ยนเนี่ยช่างเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว ไหนวะ มันอยู่ตรงนี้ น่าจะมองไม่เห็นนะ มันจะอยู่ตรงนี้นี่ครับตรงปลั๊กตรงนี้นี่ปลั๊กตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ ทองเหลืองนี่ตัวนี้ ที่ต้องเปลี่ยนก็คือนี่ นี่ครับ มันเสื่อมสภาพครับมันหลุดเห็นไหมมันหลุดช่างไม่ได้ทำหักนะ เดี๋ยวใครจะว่าช่างทำหักช่างไม่ได้ทำหักนะตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน นี่ครับนี่สิ่งสำคัญ นี่ละลายแล้ว นะ ละลาย โอเคครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนี่ ถ้าน้ำมันใสเงี้ยโอเคน้ำมันนิ่ง โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม นี่นะ เอาไว้เป็นแนวทาง มีโอ125คาบู รุ่นนี้จะเป็นคาบูนะครับนี่ คาบูโอเคครับเรียบร้อยส่งงาน